คนค่ะน่ากินมาก โอ้โห ฟูขึ้นมาเลย เค้กช็อกโกแลตค่ะ เนี่ยใหญ่ขนาดนี้ค่ะ หอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมออกมาเรียบร้อยแล้วน่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับเปิ้ลและช่องคุณนายตื่นสายอีกแล้วนะคะ เปิ้ลจะพาทุกคนมาทำอาหารกับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวที่ใหญ่ที่สุดของ Tefal รุ่นนี้นะคะ ชื่อว่ารุ่น EY702D66 เป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ Tefal นะคะ เป็นไซส์ 2XL หรือ XXL นะคะ เขาจุได้ตั้ง 5.6 ลิตรเลยค่ะ ซึ่งมันใหญ่มากๆ และรุ่นนี้นะคะเข้ามาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมก็คือถาดอบเค้กค่ะ ซึ่งใหญ่มากเลยอะทุกคนด้านในตะแกรงนะคะ เขาเคลือบสารกันติดตามแบบฉบับของ Tefal เลยนะคะ เป็น non-stick มา ล้างง่ายมากแล้วก็อาหารไม่ติดนะคะ ระบบการทำงานก็เป็นระบบแบบดิจิตอลค่ะ สามารถกำหนดไฟเองได้นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดตั้งแต่ 80 เลยจนถึง 200 องศา ระยะเวลาการตั้งตั้งสูงสุดได้ตั้ง 60 นาทีนะคะ แล้วก็จะตัดไฟอัตโนมัติเมื่อครบเวลาเองเลยค่ะ ฟังก์ชันอัตโนมัติที่ช่วยทำให้เราทำอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายเนื้อสัตว์ กุ้ง ขนมเค้ก พิซซ่า ปลา สเต็กก็ทำได้ ไก่ก็ทำได้ค่ะ ดีมากแล้วก็ใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยเขาจะรองรับการทำอาหารได้ถึง 8 คนเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเปิ้ลมาเริ่มทำอาหารให้ทุกคนดูกันเลยค่ะหม้อเนี้ยเขามีอุปกรณ์เสริมใช่ไหมคะ เป็นถาดอบเค้ก เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยจะทำเค้กให้ทุกคนดูค่ะ เปิ้ลจะใช้เป็นแป้งที่เป็นกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการปรุงรสมาแล้ว เราก็เติมไข่ เติมน้ำเปล่า เติมเนยนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็มาอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันไซส์ XXL ตัวนี้กันค่ะ เปิ้ลก็ใช้กระดาษรองอบเค้กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาเค้กที่เปิ้ลผสมเรียบร้อยเนี่ยใส่ลงไป เวลาอบเสร็จเปิ้ลจะดึงออกมา <laughs> เป็นอันให้มันง่ายๆค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาษรองอบนะคะ ทาเนยก็ได้ค่ะ แล้วก็เทแป้งเค้กลงไปค่ะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใช้ฟังก์ชันอัตโนมัติที่ให้มาก็คือเมนูเค้กตัวนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ รูปหมวกเชฟนี่นะคะ ขยับไปค่ะ ถ้าตรงรูปเค้กกระพริบแสดงว่าได้แล้ว แล้วเราก็กดสตาร์ทได้เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ไฟเดี๋ยวเขาจะปรับตามเองค่ะบางทีเขาก็จะลดอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เพราะว่าเคยมาดูแล้วเขาจะปรับเองหมดเลย
โอ้ โอ้
ให้เหมาะสมกับอาหารที่เราทำ
โอ้เจ๋งอ่ะ
เจ๋งมากมากเลย หม้อ Tefal ไซส์ XXL นะคะ เมื่อครบเวลาเขาจะตัดไฟเอง ทำได้ทั้งทอด ปิ้ง ย่าง หรือแม้แต่อบเบเกอรี่ก็ทำได้นะคะ กำลังไฟเขาอยู่ที่ 1,700 วัตต์ค่ะ โอ้โห ฟูขึ้นมาเลย
หอมมาก
หอมเค้กมากมากมาก เวลาเอาออกเห็นไหมคะ ถ้าเราใส่กระดาษง่ายมาก แล้วดูสิคะด้านใน ไม่มีอะไรติดเขาเคลือบดีมากเลย นี่ค่ะทุกคน เค้กช็อกโกแลตค่ะ เราไม่ต้องกำหนดไฟอะไรเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ ฉ่ำนะ ดึงด้วยตัวเอง ดีมากเลยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ ค่ะและเมนูถัดไปที่ว่าจะทำนะคะ ก็คือหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมค่ะ หอยเชลล์ที่เปิ้ลใช้นะคะ เป็นหอยเชลล์ที่ไซส์ใหญ่มากเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ค่ะ หอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมนะคะ ก็มีหอยเชลล์นะคะ มีกระเทียมสับ มีต้นหอมซอย มีเนยนะคะพอดีเปิ้ลเป็นเนยจืด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิ้ลก็จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อย ตอนนี้เอากระเทียมสับค่ะ ผสมกับเนยเลยค่ะ แค่เนยกับกระเทียมก็น่ากินแล้ว ดูความยิ่งใหญ่ของหม้อค่ะ ด้วยความที่ว่าเขามีตะแกรงที่เคลือบ non-stick อยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็จะนำหอยวางไปได้เลย มันล้างทำความสะอาดง่ายมากค่ะ เอาเนยกระเทียมที่เราผสมไว้แล้วอะค่ะ วางแบบนี้ค่ะ ก็ใส่เข้าไป ดูความใหญ่ของหอยก่อนนะ แล้วพอมันลงมาอยู่ในหม้อเล็กไปเลยอะหม้อแบบไซส์ใหญ่มาก โอ้โหแบบมีปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากินที่บ้านเนาะเราไม่ต้องกังวลเลย เราทำแบบนี้ทิ้งไว้แล้วก็แต่งตัวสวยๆรอเพื่อนเลยค่ะ แล้วเราทำเองที่บ้านเนาะมีหม้อทอดไร้น้ำมันดีๆอย่างเงี้ยประหยัดเงินเยอะเลย ถ้าเราไปกินที่ร้านแบบนี้นี่แพงมากเลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะใช้ไฟ ที่180นะคะ เวลาเปิ้ลจะไม่นานค่ะ เพราะว่าเครื่องเขาก็ร้อนอยู่แล้วแล้วหอยเขาสุกเร็วเนาะเปิ้ลจะใช้อยู่ที่ประมาณ8นาทีค่ะ แล้วก็สตาร์ทเลยนะคะ นี่ค่ะ หอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมออกมาเรียบร้อยแล้วน่ากินไหมคะ ทุกอย่างสุกพอดีเปิ้ลว่านะถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านแล้วเราอยากมีอาชีพนะคะเปิ้ลว่าลองรับการทำอาหารขายได้เลยนะแล้วถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้ทาง Tefal Official Shop บน Shopee ได้เลยนะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นต่างๆ ทุกคนคะมีแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ รีบจับจองกันเลยค่ะ นี่โรยลงไปหอมมาก โอ้เรียบร้อยค่ะ นี่เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ซีฟู้ดลงไปนิดนึง ทุกคนเปิ้ลอยากจะบอกมันอร่อยมาก <laughs> อร่อยจนแบบว่านี่เรากินไปหลายตัวจนอดใจไม่ไหวคือมันอร่อยจริงๆ นี่ อร่อยมาก อร่อยเวอร์ทำง่ายมาก
โอ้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 
หอมกลุ่นกระเทียมกรอบ perfect ดีมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะและอีกหนึ่งเมนูที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับหม้อไซส์ XXL แบบนี้จาก Tefal ก็คือนี่เลยค่ะขาหมูเยอรมัน นี่คือขาหมูเยอรมันนี่แต่ว่านี่เป็นทำแบบที่เขาต้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยใหญ่อะใหญ่ใหญ่กว่ามือที่ร้านเขาจะทำเป็นแบบนี้เนาะเป็นร่องๆไว้ <laughs> เปิ้ลก็จะทำตามเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วเปิ้ลจะใช้เทคนิคเดียวกับที่ทำหมูกรอบนะคะ ก็คือจะใช้น้ำส้มสายชูทานิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ ให้ฟูๆนะคะ เปิ้ลก็ไม่เคยทำเนาะขาหมูเยอรมันนะคะ แต่ว่าคราวนี้เปิ้ลว่าน่าจะหลักการเดียวกัน เพราะว่าหม้อทอดเขาทำง่ายอยู่แล้วเนาะ ถ้าใส่เข้าไปมันก็สุกฟูกรอบ
มันจะคล้ายๆหมูกรอบอะเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างอื่นเปิ้ลไม่ได้ปรุงเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะมีการปรุงรสมาแล้วตอนที่ต้ม ตัว XXL 5.6 ลิตรเนี่ยนะคะ เขาใส่อาหารได้ประมาณ 1.6 โลเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห นี่ว่าใหญ่แล้ว แต่หม้อคือใหญ่กว่า ใหญ่มากจนขาหมูดูเล็ก จริงๆใส่2ขาได้ ถ้าเป็นปลาสดได้ 2-3 ตัวเลยค่ะ สมควรแล้วที่จะเป็น 1.6 โล ใหญ่มาก สะใจจริงๆ เดี๋ยวเราจะทอดขาหมูไปด้วยกันนะคะ เปิ้ลจะตั้งอุณหภูมินะคะ ตัวนี้ไปที่ 200 ค่ะ เพราะว่าต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ 30 นาที เดี๋ยวเรามาดึงออกมาดูกันก่อนว่าเขากรอบไหม ถ้าไม่กรอบเราเพิ่มเวลาได้อีกค่ะ สตาร์ทค่ะ นี่ครบเวลาแล้วค่ะ ตัดไฟแล้ว เรามาดูพร้อมกันนะคะ ลุ้น โอ้ย
โอ้
ทุกคนค่ะ น่ากินมาก
โห
ตุบๆเลยโอ
โอ้โหเหมือน
้ โอ้ยน่ากินไหมคะ ดูร่องเรือทุกคนค่ะแล้วมาดูข้างในนี้ค่ะ
ใหญ่
นี่ค่ะ น้ำมันที่ออกมานะคะ
อ๋อ
นี่อยู่ในนี้ค่ะ แล้วไม่ต้องห่วงนะ ตัวนี้เคลือบนอนสติ๊กล้างง่ายแบบมากๆเลยเปิ้ลขอบอก มันใหญ่มากเลยอ่ะ อุ๊ย มันร่อนเอง นี่ค่ะ อุ๊ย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 ตายละ โอ้ my god น่ากินมากพี่ฮาร์ด
โอ้
กรอบ อร่อย
เหมือนไหม
เหมือนมากโอ้ยความกรอบนี่คือกรอบเลยค่ะทุกคนค่ะ เนื้อดีมาก เดี๋ยวเราจิ้มกับซีฟู้ดนะคะ กินกับผักดองนะคะ คือเลิศที่สุดเลยค่ะ ทำขายดีไหมอ่ะ เริ่มสงสัย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นขาหมูเยอรมันที่ทั้งกรอบแล้วก็อร่อยนะคะ หรือจะเป็นเค้กซึ่งสามารถอบจากตัวหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย หรือจะเป็นเมนูย่างอย่างกับหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมทุกเมนูนะคะทำง่ายมาก เพราะว่าหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะคะ เขาไซส์ใหญ่มากคือ 5.6 ลิตร หรือได้ประมาณ 1.6 โลอะค่ะ รองรับการทำอาหารได้ประมาณ 8 ที่ได้เลยนะคะกำลังไฟก็ไม่ได้มากนะคะ อยู่ที่ 1,700 วัตต์ค่ะ ทุกๆคนคะเปิ้ลทำอาหารไปจนเปิ้ลคิดนะคะว่าเฮ้ยสามารถพัฒนาเป็นอาชีพได้เนาะแบบว่าเราทำเป็นข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าหม้อเขาใหญ่มากเลยสามารถทำทีนึงแบบ10 กล่อง แล้วเป็น Delivery อะไรได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ วันนี้เปิ้ลก็ขอฝากเลยนะคะ กับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวใหญ่ที่สุดไซส์ XXL ของ Tefal ตัวนี้นะคะ ไซส์บิ๊กบึ้มเลยค่ะ ถ้ายังไงใครอยากจะได้สินค้าหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้ทาง Tefal Official Shop บน Shopee ได้เลยนะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นต่างๆ ให้เยอะแยะเลย ตอนนี้เปิ้ลขอตัวไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามเปิ้ลไปเรื่อยๆ ในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเลยค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ มากินข้าวด้วยกัน มาทำอาหารด้วยกันค่ะ